ครับเด้อ
เบิ่งเอาอยู่นี่ล่ะค่ะจดเอาเด้อค่ะเด้อ
เอาครับเด้อ FC ครับ
อยู่ที่วัดป่าเนินหินแดงนะครับ
พุ่มนี่ก็โอ้แห้งค่ะ
บ่ธรรมดานะครับ
บ่ธรรมดาเพิ่น
พระอาจารย์ระวังใดก็พระอาจารย์ว่าง่ายแม่นบ่
เพิ่นว่าง่ายว่าสั่นเฮ็ดก็ง่ายว่าสั่น
บ่ได้หลายตัวพอ
บ่ได้หลายตัวเลขไหลลิดๆ
791 91 79 71เท่านั้นเองนะครับไม่เยอะนะครับ
ไม่ได้แปลอีก
ครับ
ชัดเจนงามค่ะ
ชัดเจนเลยครับ
งามคักงามแน่อาจารย์ท่องใสกับพ่ออาจารย์ท่องใสเข้ามาเพิ่นสัมผัสได้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
มองนี่
มองนี่เพิ่นว่าแรงว่าซั่น
พระอาจารย์จนหูอื้อ
ครับให้พี่น้องโชคดีกันทุกคู่ทุกคนนะครับ เด้อ
สามตัว971 97 79 71
ครับ ครับ
แล้วก็
เพราะว่า
ตัวตรงๆตัวล่างนี่คือ91ครับ
ครับ
ถ้าเป็นเรียงตามอักษรได้เนี่ย91ตรงๆเลยครับ
ครับ
แต่เพิ่นก็ตัดเนาะ
ก็ตัดออกจากสามตัวนั่นล่ะ
79 ครับ
หกประตูเนาะ
เอาให้พี่น้องโชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เอาครับใครงั้นได้ ทายต่อครับ ไปเรื่อยๆเอาติดต้นไม้ไว้โอ้
คักบาดยัง
เข้าท่าไว้บาดตานี่ ให้ท่านผู้ชมให้พี่น้องได้ดูน้ำกันด้วยครับ จดเอาไว้ด้วยครับ
ครับเด้อครับเด้อพระอาจารย์วัดป่าโนนย่อเป็นผู้
อยู่วัดป่าโน่นไอ้โอ้พระอาจารย์
พุ่มที่สามพุ่มที่สาม
ที่สามเป็นพุ่มสุดท้ายแล้วด้วยครับ
ที่เพิ่นมานั่งเอา
พุ่ม
นี่แหละครับ
พุ่มนี่โอ้เลขสวยเลขงาม
สวยงามมาก
ภูมินี่อยู่วัดป่าเนินหินแดงเด้อค่ะ
ไม่ต้องแปลยากเลยพุ่มนี่
เพิ่นอยาก
ชัดเจนมากครับ
บ่ได้เล่นเนาะ
ก็ยุ่งยุ่งเอากดให้แน่ให้ห้า
ครับ
เอานี่แหละค่ะตัวเลขนะคะพุ่มที่สามพุ่มวัดป่าเนินหินแดงนะคะ ชัดเจนเฮ็ดง่ายพร้อมพระอาจารย์เพิ่นว่านะคะบ่ได้หลายตัวตัดเลนโยในสามตัวนี่หกประตูไปเลยเนาะ
ครับ
791 91 79 71ท่อนี่ค่ะ
โอ้เลขสิมัน7191อีก
สามพุ่มสามทีได้บ่คือกันเด้เนาะ
บ่คือ
ค่ะได้บ่คือกันพี่น้องมักมองได้ก็จังค่อยเอา จังค่อยเอาไปลงทุนเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งใส่กันเด้อ
เป็นเลขคี่ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เลขคี่นะครับ ส่วนมากจะออกเลขคี่
ค่ะ
ครับ แต่ดูเอาครับ
791 91 79 71เขียนไว้จดไว้แคปไว้
ลูกชายเท่าไหร่นี่บ่เคย
เอาไป
อัพโหลดยังนี่
พิจารณาเบิ่งดีๆสะก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องมักจังค่อยเอาบ่มักกะ
หลายปานนี้บ่ไหวแล้ว
บ่เป็นหยังค่ะผ่านกะยั่งๆหลายมืออยู่ดอก
ครับ
เฮาก็จังค่อยทาเบิ่งหลายๆหมองหลายๆพุ่มใส่กัน คือตัวเลขอยู่ตอนนี้ขณะนี้ก็เป็นพุ่มที่สามพุ่มวัดป่าเนินหินแดงเด้อค่ะเด้อพี่น้องมักพุ่มใดถูกใจกับวัดใดพุ่มใด
อยากลงทุน
จ้ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ 791งามคักงามแน่แดงจึงคืง
ให้เบิ้งน้ำในเด้อครับมาที่หลังครับ791 91 79 71เนาะครับพี่น้องโอ้ชัดเจนครับสวยงามครับ ตัวเลขจังไดคืองามพอดีนี่
พ่อเขามาพระอาจารย์เพิ่นวางได้ก็พง
พารวยเพิ่นได้เลย
เพิ่นวางได้ค่ะ
มันหูเออ
หูเอื้อ
หูอื้อเลยเนาะ
หูเอื้อหูบ่ได้ยิน
เหงื่อตกซะเลย
หูอื้อหูบ่ได้ยิน
เพราะว่า
มันใส่พลังหลายนะ
แสดงว่าพุ่มแห้งเนาะ
ภูมิแห้งสัมผัสได้เลยนะคะ
แต่เพิ่นก็ให้
ครับ
เอาง่าย
เพราะว่าเพิ่น
เพิ่นอยาก
ตัวเลขสวยงามเนาะมันบ่
โอ้ยสวย
พี่น้องเพิ่นว่าเป็นหยังพระอาจารย์วัดโน่นย่อคือมาขอเลขสามภูมิว่าซั่นเพิ่นมาซอยค่ะ มาซอยสร้างทางพี่ว่าทางพี่ก็อยากเฮ็ดอยากสร้างคือกัน เราก็ทำบุญเนาะ
เพิ่นขอร้องครับเพิ่นขอร้องให้เพิ่นมาครับบนพระอาจารย์เพิ่นตั้งมาดิครับ
ค่ะภูมิที่แรกเนาะ
ครับ
พุ่มที่แรกค่ะ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เลยมาเลยครับ มันอยู่
มาไกลแล้ว
บริเวณใกล้กันนะครับ
ค่ะ
กุดแห่ดงหน้าเพื่อนนะครับ
กับเนินหินแดง
ครับเป็นคล้ายๆกับว่าคล้ายๆจะเป็นหมู่บ้านเดียวกันนะครับ
วันเดียวกันนะครับ
สามภูมิสามที่นี่
สามวัด
ค่ะ
แค่มันเป็นสามวัดนะครับ
ภูมิดีๆภูมิอยากเฮ็ดอยากสร้าง ทุกภูมิทุกวัดเนาะ
คือทุกวัดอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นก็เลยมาซอยกันครับ
ค่ะ ถ้าตัวเลขเป็นตัวเลขนำโชคเป็นมงคลเนาะ
ถ้าผู้ใดโชคดีสำหรับตัวเลขชุดนี้ครับก็อย่าลืมวัดโน่นหินแดงครับ วัดป่าเนินหินแดงครับ มาทำบุญทำท่านมาสร้างกำแพงซอยเพิ่นครับพี่น้องครับ
แล้วก็อย่าลืมทางวัดโน่นย่อน้ำในเด้อครับ
ค่ะ
พระอาจารย์เล่ากระบากหนาบากตามาซอยนะครับ
เพิ่นก็สร้างคือกัน
ครับ สร้างคือกันทางนั้น
ที่จริงทางเพิ่นก็สร้างพระพุทธรูปใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ากะว่าทางพี่สร้างก็ซอยสุดทางล่ะค่ะ
ครับก็คือหารสามหารสี่ไปเรื่อยนะครับ มีบาทหนึ่ง
ก็แล้วแต่พี่น้องเนาะครับ
มีบาทหนึ่งแบ่งสี่หารสี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
100หารสี่ครับ
ครับ
ขันมี100ก็หารสี่ครับสะดวกสบายครับ
ครับหาร สี่กันนะครับนะครับ
ตามกำลังศรัทธาเนาะ
ตามกำลังศรัทธานะครับ เปรียบเทียบนะครับเอาให้พี่น้องโชคดีกันสุขุสุขคนนะครับ เด้อ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโชคดี
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
บาทนี้ก็สิย่างต่อเพราะว่ามาใหม่มาที่หลังครับ
ตัวเลข
มาที่หลังโอ้พงพารวยยัง
เอายังอยู่บ่เจ้า
โอ้เอาไปน้ำกันกับพงพารวยนี่ครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับ
เรื่อยๆครับพี่น้อง
ครับ
ตัวเลขก็ได้เห็นแล้วครับวัดนนวัดป่าโนนหินแดงนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนก็ได้
วัดป่าเนินหินแดงครับ
มีปากกาก็จดไว้เพื่อบ่กันหลงกันลืม วันที่ 16 สิงหานะครับ ตามคิวตามโลกตามสไตล์สเต็ปของเพิ่นหลายวัดหลายหม่องหลายบอนที่สิ
อันนี้
คือกันหรือว่าจะบ่คือกัน
พระอาจารย์เอเนาะ
เพราะฉะนั้นเราก็มาทบทวนเบิ่งหรือไปเสี่ยงฝันเบิ่งเพียมันฝันดีก็จัดไปฝันบ่ดีก็ทิมไปนะครับ พี่น้องก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเป็นตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งได้ชมกัน นี่คลิปหน้าคลิปใหม่ๆเด็ดๆก็สิฝากพี่ต้นน้องคือเขาแล้วครับ แต่ก็ยังรอครับวันที่10ครับพระอาจารย์พระศรี นำทีมงานไปจังหวัดร้อยเอ็ด ไปหาปู่ขุนหารชันชัยนะครับ ไปหาปู่ขุนหารชันชัยนะครับวันที่10กลับจากคุณมากกับสีมาเบาอยู่ที่วัดเนินย่อครับวันที่12ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง FC ก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดการติดตาม คลิปไปไม่เรียนต่อไป แต่เพิ่นว่าสิบ่หลายเที่ยวว่าซั่น เที่ยวที่เดียวคืออยู่วัดเนินย่อวันที่12ครับก็คือจัดใจใส่ซื้อกันไปเลยว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อ เตรียมใจวัดใจรอไว้หรือว่ามันนี่ก็เสียมือก่อนก็ได้เดี๋ยวมันแมนมันหยังก็ ขอบคุญขอบคุณนะครับ เพื่อเพิ่นจะเฮ็ดได้สร้างได้แปลง ทางวัดนั่นย่อเพิ่นทางวัด วัดป่านั่นหินแดงนี่เพิ่นก็อยากสร้างกำแพง แต่วัดกำแพงเพิ่นก็ได้ประมาณ4-5 ซองแล้วนะครับแต่ว่าก็ จะตุปัจจัยก็ถึงก็บ่พอหรือว่าซื้อของบ่พอบ่ได้ก็ต้อง รอไปเรื่อยๆนะครับเป็นห่วงพี่น้องบ้านเฮาด้วยคือกัน
งามคักกัน
นี่สมัยนี้ก็ปีนี้ก็ตกมาเป็น โควิดก็หลายทั่วหน้าทั่วตานะครับเมืองไทยเฮาก็ รักษาเนื้อรักษาตัวดีนะครับเด้อ เพื่อสิได้อยู่ดีมีแห้ง ทำหน้าที่ต่อไปหาเงินหาทอง รับใจใส่สวยต่อไปนะครับเพราะท่านก็ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งช่องพงพารวย เพื่อเสียพลาดกันติดตามคลิปเด็ดต่อไป ครับเมื่อนี้ก็ ตัวเลขก็งามๆครับผมก็มักน้ำพันอยู่ดอกแต่ว่าก็ ไปเสียงไปฝันเบิ่ง
ครับอันนี้ก็คือเสียงของพงพารวยเนาะครับ พี่น้องก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ ให้สอพาโชคให้นวลพารวย ให้พงพารวย
พอสวัยพารวย
พ่อ
ให้พอ
ครับ
สบาย
สวายพารวยครับทุกช่องแหละครับ
อันนี้เป็นภูมิที่สามเนาะค่ะ
ที่มาครับ ภูมิที่สามที่วัดป่าเนินหินแดงครับ อันนี้ที่วัดป่าเนินหินแดงคือจังพงพารวยเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างครับพี่น้อง อันผู้ใด โชคได้มัน ครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้ครับ เชิญร่วมทำบุญกับทางวัดได้ครับแล้วก็อย่าลืมว่าวัดป่าโนนยอครับที่พระอาจารย์เพิ่นสังกัดอยู่ครับ
ครับผมก็ลืมบอกนะครับให้
เพิ่นก็กำลังสร้าง
พศเว้าไปครับ
เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างให้กันครับวัดป่า โนนยอครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืมว่าวันที่12ครับสพระโชคและทีมงานกสิไปท้ายถ้ำคือเก่าแหละครับ พี่น้องก็ตามสพระโชคก็ติดสพระโชคเอาไว้ครับสพระโชคนวลพารวยพงพารวย
ครับ
สวายพารวยครับทุกช่องครับ หลายช่องก็สิไปครับ
ทีมงาน
ทีมงานของ
YouTube นี่ล่ะ
YouTube ทั้งหลายสิไปพุ่นนะครับไปวัดป่าโนนยอครับวันที่12นะครับเด้อ แต่เมื่อนี้อยู่นี่แหละครับวัดป่าเนินหินแดงครับ อันนี้เป็นภูมิที่สามครับเมื่อนี้ นี่เป็นภูมิที่สามสองภูมิที่ผ่านมาพี่น้องก็คือสีได้เห็นแล้วเนาะ ในคลิปครับในคลิปของแต่ละช่องก็ได้ถ่ายทำไปแล้วครับ อันนี้ก็คือคลิป สุดท้ายครับถิ่มถ่ายที่วัดป่าเนินหินแดงครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าพี่น้องโชคดีก็ อย่าลืมวัดป่าโนนยอครับที่วัดพระอาจารย์เพิ่นสังกัดอยู่ครับ แบ่งหารสองหารสามหารสี่ก็แล้วแต่พี่น้องครับแล้วแต่ศรัทธาเด้อครับเด้อครับ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เขามา รับชมรับฟังที่เขามาติดตามทางช่องทุกทุกช่องครับ
เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเพื่อที่ได้คลิปใหม่ๆได้ต่อไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นขอบคุณนะครับเด้อที่เขามา
พี่น้องก็อย่าลืมนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดได้ครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันทางช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับให้ไว้พอเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ
หยิบจับหวยรัฐบาลไว้เด้อค่ะ ลอตเตอรี่ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟัง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง หลายๆช่องเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ครับ
โชคให้มาน้ำกันเด้อ
ครับก็ขอให้พี่น้อง
พอได้กินได้
มาร่ำรวยน้ำกันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮาโชคดีทุกคนให้โชคหมานน้ำกันครับให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
ให้รวย
ร่ำร่ำรวยรวยเนาะค่ะ
ให้ได้เงินได้ทอง
ครับ
โชคดี
มีอยาก
สำหรับ
ค่ะ
มีกิน
คลิปนี้ครับก็คือสิพ่อแค่นี้แหละครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกทุกคนครับทุกๆช่องครับขอบคุณทางทีมงานของพระอาจารย์บ้านโน่นย่อครับแล้วก็ขอบคุณพงษ์พารวยครับ
ครับ
ที่เพิ่นได้มา ซอยสนับสนุนครับเพิ่นพาทีมงานมาจากวัดป่าโน่นย่อเนาะครับเนาะ
ครับ
มาจากวัดป่าโน่นย่อแล้วก็มาซอยงานที่ วัดป่าเนินหินแดงครับเพราะว่าเนินหินแดงเพิ่นก็อยากสร้างกำแพงครับเอ้า
ครับก็ขอบคุณนะครับเด้อ
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
สำหรับคลิปนี้ เอาไว้คลิปหน้ามาพอกันไหมครับ
คลิปนี้คือจะพอแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง